วันนี้พามาชมที่ดินโฉนด ยี่สิบสี่ ไร่หนึ่งงานนะพี่เจ้าของขายที่อยู่ที่สี่แสน ห้าหมื่นบาทพี่อยู่ที่ตำบล อ่าขึ้นบ้านพร้าวเนาะ เส้นขาขึ้นนี้นะ ขาขึ้นอ่าจังหวัดนครนายกเนาะ ขาขึ้นแถบขวานะถ้ามาจากอ่า รังสิตนครนายกอะเนาะ อ่าตรง ศาลากลางจังหวัดนครนายกก็คือนู่นนะฮะ ศาลเดี๋ยวผมจะซูมภาพหลังศาลเนาะ นี่ฮะนี่ฮะที่มองเห็นหลังคาเนี่ยฮะ อ่าวิ่งจากถนนเส้นบ้านนาเอ้ยไม่ใช่เส้นรังสิตนครนายกเนาะอันนี้ก่อนถึง อ่าสวนชลพฤกษ์เนาะอยู่แถบขวานะพี่ อ่าวิ่งเข้าซอยมาจะเป็นอ่าทางลาดยางแล้วก็ ตรงแปลงที่ยืนอยู่นี่ก็หน้าแปลงก็จะเป็นทาง ลูกรังสาธารณะเลาะคันคลอง ติดคลองน้ำนะพี่ติดคลองน้ำ เนี่ยครับพี่ ก็จะติดคลองน้ำแบบนี้ ยาวเลยนะ ติดคลองน้ำ เนี่ยฮะ อ่าจากถนนที่เข้ามาก็คือถนนอยู่ด้านนู้นนะ ที่เรามองเห็นนะแต่มันจะวิ่งโค้งหน่อยมันก็อ่าถ้าถ้าถ้าตรงๆนี้ก็ไม่ถึงไม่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  ไม่ถึงกิโลอันนี้วิ่งเข้ามาฮะประมาณ กิโลสองร้อยเมตรพี่อันนี้นะก็สวยงามที่ดิน ติดคล้ายๆตัว L นะ ตัว L ที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะพี่ นี่นะไปนี่ปุ๊บก็เป็นคลองแล้วก็ ตีโค้งซ้ายฮะโค้งซ้ายไปเลยฮะติดที่เห็น อ่าข้าวทั้งหมดในพื้นที่ในพื้นที่ ทั้งแปลงก็สังเกตได้ง่ายมากที่สุดก็คือนี่นะ ทุ่งหญ้าไปถึงต้นต้นยูคาต้นนู้นนะพี่ นู้นเลยที่มีสองสามต้นเลยนะ อ่าแล้วตัดนี่เลย ด้านหลังแปลง ไปนู่นเลยพี่ อ่ามาแค่นี้นะฮะแค่ต้นตาล ต้นตาลด้านนี้นะ จากต้นตาลนี้ไปประมาณอีกสักอีกสักร้อยเมตรจะไปถึงแดน ยี่สิบสี่ไร่โฉนดคุดแดงพี่โอ้สวยงามมากตอนนี้เนาะ ขึ้น อ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกพี่ เนี่ย ที่ดินน่าจับต้องได้นะ สี่แสนห้าต่อไร่นะพี่สี่แสนห้าต่อไร่ นี่ครับ อันนี้ก็ห่างจากตัวจังหวัดนครนายกก็ประมาณสักอ่า ไม่เกินห้ากิโลนะจังหวัดนครนายกเนาะ หลังศาล จังหวัดนครนายกนี่คือหลังศาลแล้วซูมให้อีกครั้งหนึ่ง นี่แหละพี่เห็นหลังคาไหมนี่ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะพี่สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันเนาะ ก็ราคานี้สี่แสนห้าก็คุยกับเจ้าของเอาเรื่องราคาเนาะ ยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานกว่าๆมั้งประมาณนี้ และติดคลองน้ำนะทำการเกษตรโอ้สวยงาม ฮะ ดูอีกครั้ง ฮะคลองน้ำก็จะยาวๆเลย ติดยาวข้างแปลงก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยเมตรนะพี่ ติดยาวข้างแปลงก็ประมาณสี่ร้อยเมตรก็คือคลอง อ่านี่ฮะน้ำทั้งปี ทำการเกษตรได้เนาะ นี่ฮะ สวยงามนะพี่เนาะผมว่าแปลงนี้ โฉนดคุดแดงเนาะ สี่แสนห้าต่อไร่ ยี่สิบสี่ไร่นี่นะพี่โอ้สวย เป็นพื้นอาที่ก็ทำนาเนาะ ที่ค่อนข้างจะดูผมดูแล้ว น่าจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ สวยจริงสวยจริง สวยจริงฮะแล้วก็ห่างจากเส้นอ่า อ่ารังสิตนครนายกเนาะ หลังศาลจังหวัดนครนายกก็คือเข้ามาหาแปลงก็ประมาณหนึ่งกิโลสองร้อยเมตรน่าจะชัวร์ ไม่ไกลจนเกินไปสวยงามมาก นี่นะ อันนี้ก็น่าจัดล็อกขายนะ ผมว่านะ ง่ายมากผ่ากลางเลยพี่ เราก็ผ่าตรงนี้เลยนะผ่ากลางมานี่เลย ทำทางสักให้มันกว้างสักแปดเมตรเลยสวยๆเลย แปดเมตรแล้วเนาะแล้วแบ่งซ้ายขวา อ่าแปลงละสี่ไร่สี่ไร่เนาะ สี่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 ไร่สามไร่แปดแปลงแปด แปดสี่สามสอง เจ็ดแปลงฮะพี่ ประมาณหกแปลงนี่เนาะจัดล็อกขายถ้าจัดล็อกขายสามแปลงสามไร่ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ น่าจะได้หลายแปลงสนใจแต่ครับติดต่ออีกครั้งครับ ศูนย์แปดศูนย์ ห้า เก้าหกหก เก้าหนึ่งเจ็ดครับ